สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะ หนึ่งสี่หก พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้นะคะมาในราคา ราคาเดียวเลย องค์ละ ห้าร้อย บาทนะคะ ราคาเริ่มต้น องค์ละ ห้าร้อย บาทนะคะ มา จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ พี่ๆขา จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นพระขุนแผนนะคะ เก่ามากเลยเห็นไหม เก่าๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย มันๆเลยนะคะ นี่นะ มันๆสภาพใช้เลยนะคะ สวยมากนะคะ องค์จริง ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้ อันนี้ขนาด อ่า องค์ใหญ่อยู่นะคะ ตั้งบูชาได้เลยแบบนี้นะคะ ตั้งแบบ ตั้งเป็นพระบูชาแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ ขนาดพระบูชาองค์เล็กๆนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ สวยๆเลย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะ ตัวองค์พระนี่คือแบบเขียวๆเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปาน เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย หลวงพ่อปานนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินนะคะ เก่าสภาพดีมาก เก่าแล้วก็สภาพดีมากเลยนะคะ นี่นะ ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาท ดูแล้วนี่คือแบบยังไม่ได้ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาหนักนะคะ อาจจะใช้มาบ้าง แต่ว่าไม่หนักนะคะ นี่เลย ห้าร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนัก ผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ พระปิดตาองค์ใหญ่นะคะ พี่องค์นี้นะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระ พระเนื้อ เนื้อชินนะคะ เนื้อชิน เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวสวยๆเลยนะ แบบสวยๆเลย <coughs> ห่วงขาดหน่อยนึงนะคะ ห่วงขาดหน่อยนึง ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ เก่าๆมันๆเลยนะคะ จอบหลวงพ่อไปเก่าๆมันๆเลย นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย เก่าๆเลยนะคะ คาบขึ้นแบบสวยๆเลยนะคะ เก่าเก่ามาก องค์จริงนี่คือเก่าแล้วสวยอะนะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปได้นางพญามาค่ะ ได้พระนางพญามาสององค์ องค์เล็กกับองค์ใหญ่นะคะ เริ่มจากองค์ใหญ่นะ นางพญาองค์ใหญ่นะคะ แบบนี้นะ หน้าใหญ่ค่ะ หน้าใหญ่ นี่ค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะ สวยๆ เม็ดแร่ เห็นเม็ดแร่ชัดเจนเลยนะคะ นี่นะ เห็นการตัดขอบสวยงามนะคะ ด้านหลังปิ้นนะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการองค์ที่สองนะคะ นางพญาองค์ที่สองเป็นแบบนี้นะคะ มันมันสภาพใช้นะคะ แบบนี้เลย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีขี้เบ้าติดมาด้วยนะคะ เป็นขี้เบ้านะคะ ชัดเจนเห็นชัดเจนเลยนะคะ การหล่อ แล้วก็แบบว่ามีขี้เบ้าติดนะคะ แบบนี้เลย ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นเหรียญสีเงินเงิน ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญเงินหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ เจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ แต่ว่าเห็นเป็นสีเงินเงินนะห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ พระรอด เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน แบบนี้นะคะ เป็นการแบบว่า หล่อแบบนี้นะ รู้สึกว่าแบบว่าจะเป็นจะเป็นการหล่อประกบมีกระไหล่ทองขึ้นด้วยนะคะ เก่ามากอะ่ะ มีเห็นเป็นตามซอกเนี่ยเป็นกระไหล่ทองขึ้นนะคะ กระไหล่ทองหรือน้ำทองนี่แหละ เรียกไม่เป็นนะคะ เจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้นะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ ได้เต่ามาสองตัวนะคะ เต่าตัวเล็กกับเต่าตัวใหญ่นะคะ แบบนี้นะ เริ่มจากเต่าตัวใหญ่นะคะ เต่าตัวใหญ่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นแบบนี้นะ สวยๆเลยแล้วก็มันๆนี่ค่ะ สวยๆมันๆเลยนะคะ นี่นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ เต่าตัวใหญ่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนี่นะคะ รายการต่อไปเป็นเต่าตัวเล็กค่ะ นี่นะมันๆสภาพใช้นะคะ เต่าตัวเล็กแบบนี้เลยนะคะ มันๆเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท นี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชนะคะ เป็นชินราชแบบนี้เลย สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ ใต้ฐานเขียนว่าจุฬามณีนะคะ ใต้ฐานเขียนว่าจุฬามณีนะ แบบนี้เลยนะคะห้าร้อยนะคะห้าร้อยเนี่ยนะคะห้าร้อยรายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะเหรียญ <coughs> เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ นี่ค่ะห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนี่นะคะห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้สิงห์นะคะ สิงห์เป็นงานะคะ ข้างในเป็นงา งาแกะสิงห์นะคะ เป็นของหลวงพ่อหอมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะคะ นี่ค่ะห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญสีทองทองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้เลย เหรียญสีทองทองนะคะห้าร้อยนะคะห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์นี้นะ พระสมเด็จพิมพ์นี้เก่าๆหนึกๆเลย มันๆสภาพใช้นะคะ เห็นไหม มันๆเลยนะคะ สภาพใช้นะคะ เก่าๆเลย ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเซตนี้นะคะ รายการเซตนะ รายการเซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ องค์ละแปดร้อยบาทนะคะ องค์ละแปดร้อยบาทเซตนี้นะ เริ่มจากนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด อันนี้เหรียญหลวงปู่ทวดเป็นสีเงินเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท นี่ค่ะ แปดร้อยบาท เหรียญสีเงินเงินนะคะ แบบนี้เลย สีแบบนี้เลย แปดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้เลย แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาอันนี้เป็นงาแกะนะคะ งาแกะพระปิดตาแบบนี้นะคะ พิมพ์นี้ ด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ เป็นงา แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ใช่ไหม เหรียญหลวงปู่อะไรเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะคะ เนื้อนวะทั้งเหรียญเลยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท นี่นะคะ แปดร้อยบาทเป็นเนื้อนวะนะคะ ทั้งเหรียญเลย แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินปี ปีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง หลวงพ่อเงินนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท นี่ค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละแปดร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละแปดร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปมีองค์เดียวเลยนะคะ องค์นี้นะ องค์เดียวเลย องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ค่ะ เป็นพระขุนแผนกุบ้านก่างนะคะ เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินสวยๆเลยนะคะ เลี่ยมเงินสวยๆ แกะลายสวยๆเลยนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นที่แบบว่าเขาแกะลายทั้งทั้งเลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นขุนแผนกุบ้านก่างนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอด สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลย ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ